อดทนไว้เด้อจานเลย
เอ้ยเอาดีๆนะ
ติดบ่
รู้
ติดสวะแล้วนะ ปล่อยไว้ก่อนให้มันปลามดึงออก
โอ้ยขาไหม
อ๋อ อ๋อ
เอา
เอาสองคนนะครับทีนี้เอาสองคนนะครับเอาใครจะได้เอาใครจะเสียเอา
เกาะกันบ่ครับ
ที่จะเกาะกันครับ
เกาะแล้วสวักเกาะโจเร็วดีดิ เห็นบ่ ดึงดู จะลองดึงด้วย จะลองดึงก่อน
ตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่นะครับ นู่นนะครับนู่น
ยังดึงไม่ได้ของข่อย
เสียงยังดึงอยู่นะครับ
โอ้ยติดอีหลี
ติดกันนะครับช่วงนี้ติดกันนะครับ
เป็นไปแย่งเป็นคนทั้ง
ไม่มีคนนะครับไม่มีคนสั
แย่งให้กูไหมเว้ย
กเม็ดเลยนะครับ โน่นนะครับ ติดกันนะครับ ปลาตัวหนึ่งต่อคนสองคนนะครับ
ขอว่าสอ
ปลาชนะหรือคนจะชนะนะครับช่วงนี้นะครับ คนหนึ่งติดเหอะตัวหนึ่งคนหนึ่งติดปลานะครับ ปล่อยมันแลนก่อนเนี่ย นะครับคนหนึ่งก็ดึงคนหนึ่งก็ ล่อมาล่อมานะครับ ปล่อยมันเล่นก่อน ฟังเสียงนะครับแก๊ดแก๊ดแก๊ดเลยนะครับ
วะแล้วของข่อยวะแล้ว วะแล้ว
ว่ากันอะไร
โทษไหนวะ ขั้นไหนวะ โอ้ยอยู่เนาะอาจารย์เนี่ยไป
เอาแล้วนะครับกำลังตัดสินใจกันอยู่นะครับ กำลังเดากันอยู่นะครับว่าจะติด
อยู่เนาะเนาะ
จะหลุดไม่หลุดนะครับ นี่นะครับจานก๊อฟเรา เอาติดครับติด
ตัวไหนดังวะ
ว่าถูกว่าผ่า
โอ้โหก็ผ่าใช่ไหม โอ้ หลุดแล้วมั้งคือว่าอาจารย์
หลุดแล้วผมว่า เฮ้ยยังโอ้ยหลุดซ้ำ
ก็ถุงก็พ้าอย่างวะ
หลุดจริงๆนะครับช่วงนี้ เมื่อกี้จะใหญ่ไม่ใหญ่นะครับอุ้ยของอีกแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยของข่อยของข่อยของข่อย ของข่อยเสียอาจารย์ มันแม่ของข่อยเลยน่ะ
บ่ได้ขึ้นมาอยู่
เดี๋ยว เอ้ยโอ้ยตัวโอ้ยตัวพุ่น